อ่ะลืมเปิดเสียงเปิดไมค์เกือบแล้วเมื่อกี้โอเคครับผมสวัสดีคนดูทุกท่านเดี๋ยวขอขยับไมค์แป๊บนึงจะได้เข้าแบบว่าได้ยินชัดๆสวัสดีคนดูทุกท่านนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของแอดเจนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับกา อยู่กับค่ายเกม EVO นะครับผม evoplay ของ Exmo เหมือนเดิมนะครับผม Ask Me Bet เนาะเหมือนเดิมเลยสามค่ายนี้สาม เอ๊ะเขาเรียกยังไงวะ ค่ายเกม EVO เล่นเว็บ Exmo ของผลิตภัณฑ์ Ask Me Bet เออประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็มีการแจก ทุนเหมือนเดิมไม่ใช่ทำไมมันมืดจังวะวันนี้นะครับผมมีการแจกทุนเหมือนเดิมเลยเชื่อแม่งตามันมืดอะคุณผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นแป๊บนึงนะ ทำไมมันถึงมืดได้ขนาดนี้วะ มันเกิดอะไรกับหัวใจโอเคนะครับผมมาแล้วมาแล้วแสงมาแล้ว คุณไม่รู้เรื่องอะไรกูว่าช่างมันไม่เป็นไรคลิปนี้มีการแจกเหมือนเดิมครับผมมาเดี๋ยวเราเริ่มที่ เกมเอ่อ Animal Quest นะครับผมนะซึ่งเป็นเกมที่มีคนแนะนำมาผมบอกว่าเอาเรื่องเอาราวนะครับแอร์เจลองมาดูก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะเกมนี้ กำลังมั่วๆอยู่ว่ามันไปยังไงอันนี้จะเป็นเทอร์โบนะคิดว่า แล้วก็เราถังนะครับผมไป แต่ว่าไม่มี auto ครับผมค่ายนี้นะคิดว่าไม่มี auto นะ อ้าวมีนี่หว่าไอสัตว์ ไปห้าสิบไม้ จัดไป bet ยี่สิบเอาทุนมาที่สี่พันห้าร้อย ฟาบาทครับผมนะ ดูกันไป รู้สึกว่าจะมี scatter ด้วยนะครับผมนะลายจ่ายไม่แน่ใจว่ามีกี่ลายนะครับผม โอ้จ่ายทีละสองบาทกูจะรวยไหมเนี่ยชาติเนี้ย วันนี้มาอยู่กับน้องเอ่อ มอยหมออ้อยขาวครับผมน้อง เป็นเอ่อ หมออ้อยกลับหัวครับผม หมออ้อยงอกก็เรียก อันนี้น่าจะเป็น scatter นะไอ้รูปดวงตาเนี่ยผมคิดว่า คลิปนี้ขอห้าสิบไลค์นะครับผมนะสำหรับปลดล็อกภารกิจนะครับผม คลิปล่าสุดเล่นบ้านหมาไปไม่รอดอีกครับผมก็คือยอมแพ้แล้วไม่ไหว แดกจัดๆช่วงนี้แพ็กไม่ติดคือไม่มาเลยครับผมนะ ก็คือพักก่อนนะครับแม่บอกให้ผมพักก่อนโอ้ยหกสิบหกว่ะ แต่มันก็ขาดทุนอยู่นะเว้ย เมื่อไหร่ scatter จะเข้าอ่ะ โว้หนึ่งร้อยครับผม รู้สึกว่าแรดจะจ่ายแพงอยู่นะครับ แรดนี่ก็จ่ายเอาเรื่องนะครับผม ไม่แย่เลย โอ้โห หลังๆเริ่มแย่ครับตอนนี้ ผมแย่ อ่ารูปดวงตาคิดว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์ Y นะครับผม เป็น Y โอ้โหไม่มา เมื่อไหร่ scatter จะเข้าอ่ะ สรุป scatter มันคือรูปอะไรวะ รูปแท่นหินนั่นปะ เนี่ยผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้เนี่ย แม่งมันคือ scatter ไปเห็นเมาส์ผมปะเนี่ยไอ้เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็น scatter ครับผม แต่เมื่อกี้ห้าสิบไม้แล้วไม่เข้าไปอีกหนึ่งร้อยไม้ คือถ้าร้อยไม้นี้ไม่เข้าก็คือแย่จัดนะครับผมแบบเกลือเกลือสัตว์หมาเลย ก็คืออย่าหาเล่นนะครับผมต้องเกลือขนาดนี้นะ ไหนคนดูบอกผมว่าแตกเลย ไม่แตกเลย ต้องรอจนกว่ามันจะเข้าโบนัสเกมนะครับเราจะได้รู้กันว่าโบนัสเกมเป็นยังไง ภารกิจของเหล่าสรรพสัตว์ Animal Quest แต่ตอนนี้มันกลายเป็นภารกิจของกูแล้วที่กูจะเอาเงินคืนเนี่ย มึงทำกันขนาดนี้นี่การกินคนเดียวเลยหรือ ผมมันจะหมดตูดเพราะสูตรเฮียนะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยมึงโบนัสเกมมึงเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรอะอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ อยู่ดีก็ได้ไปกินแบบงงๆ มาจากไหน เอ้านี่ไงมาอีกแล้ว โอ้ย มาไงอ่ะคือต้องได้ตัวใหญ่เหรอได้แบบว่าเต็มจอปะใช่ไหมแล้วมันจะทำการ respin ให้จนกว่าเราจะไม่เจอพรรคพวกของมัน เฮ้ยอย่างนี้ก็ work นะได้คืนสี่พันห้าแล้วครับเดียว อุ้ยสมคำล่ำลือเอาเอาเอาเมื่อกี้ไม่ได้เหรอ คืออะไร คืออะไรเย็ดหมาม หรือว่ามันแค่เป็นโอกาสสุ่มเหมือนเกมจีนี่ครับผมที่แบบว่าวายอาจจะเกิดตรงไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมอันนี้ยังไม่ชัวร์เลยเพราะเรายังไม่ได้อ่านกติกาของเกมมาถึงผมก็ซัดเลย เป็นคนไม่ค่อยชอบแบบว่าพูดพร่ำทำเพลงครับผม มาถึงก็ซัดเลยออก stream แป๊บนึงครับผม พอดีเด้งไปเด้งมาน่ารำคาญ ออกไลน์ด้วยเดี๋ยวมีคนโทรเข้า โอ้โห น่าเล่นทั้งวันอยู่แบบว่าเกมเนี้ย ขยับ bet ไหมเรา เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้เหรอคืออะไรหรือว่ามันต้องเข้าตัวใหญ่แล้วมันก็ต้องแตกด้วยเหรอมันถึงจะทำการ respin ให้เรา ใครเคยเล่นเกมนี้คอมเมนต์บอกได้นะครับผม วิเฮียทั้งแผงได้น้อยเลย เป็นของเกม EVO Play นะครับ ผ่านไปร้อยห้าสิบไม้นะถ้าเกิดว่าหมดสามสิบไม้นี้ก็คือยังไม่เข้า scatter เลย เฮ้ยนี่ไงจริงด้วยมันต้องแตกโอ้โห และตัวนี้คือมันต้องได้อีกสักแผงหนึ่งนะถึงจะดี อืม ก็คือต้องได้ตัวเล็กกับตัวใหญ่รวมกันเว้ยแล้วมันจะสุ่ม Special Feature ครับผม โอ้ โอ้เอาไอ้เฮียไม่ไม่อ๋อนี่ไงมาแล้ว อ๋อได้แค่นี้ โอ้โหแล้วมันไม่เข้าลายอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันมันไม่ไหลลงมาวะ มาแต่ขาไม่ได้นะ น้องจะมาแต่ขาไม่ได้นะ ถ้าน้องขาขาดจะทำยังไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเกมมัน ไหนโบนัสเกมกูอะ เดี๋ยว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  แปลกแปลกละ แปลกแปลกละ อ่า scatter คือตัวนี้ครับผม คือต้องให้ตัวนี้นะสองตัว ขึ้นไปครับผมนะแล้วถึงจะได้เข้า scatter คือหน้ากบ เออถ้าได้กรอบทองก็ได้ free spin นะครับผมรายจ่ายไม่หมดสี่สิบลาย แต่ว่าไอ้หน้ากบนี่ อ่ะ บอกว่าให้ได้หน้ากบแต่ไอ้หน้ากบก็คืออยู่ในสัญลักษณ์ตัวจ่ายนี่ไงหน้ากบก็ได้สองตัว คือไงวะ หลอกปะเนี่ย What What คืออะไร คืออะไร หรือมันต้องแตกแล้วมันถึงจะเข้าหรือยังไงฮะหรือมันยังไม่เข้ารายจ่ายมัน เนี่ยดูดิหน้ากบเต็มไปหมดเลย แต่ผมคิดว่ามันน่าจะต้องเข้านะ เนี่ยอ๋อมันน่าจะต้องเข้าสามตัวหรือเปล่า ตอนนี้ไงก็เข้าแล้วนี่ แล้วไงต่อวะ ไม่เห็นได้อะไรเลยเปรต หลอกกูปะเนี่ย ลืมใส่ scatter ให้กูปะเนี่ย เฮ้ย เหี้ยอะไรครับเนี่ย ฮัลโหล อะไร มันคืออะไร มึงพอเลยมึงพอเลย พอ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  มันไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่เข้า scatter เลยครับผม ไม่เป็นไร วันเราเปลี่ยนเกมดีกว่า นะคุณผู้ชม เราเราเราลองจิ้มหาเกมมั่วๆดูสักเกมหนึ่ง หรือว่าเราจะไม่เล่น EVO ดีวะ EVO นี่มันกติกามันใช่แปลกๆครับผมนะ แต่ EVO นี่ก็เป็นค่ายที่แบบว่าได้มาตรฐานนะครับผมนะ คือทางฝั่งเอ่อ อื่นๆที่ไม่ใช่แถบ Southeast Asia เขาก็เล่นกันนะครับผมพวก EVO อะไรเงี้ย เล่น C Spin ดีกว่า C F Spin นี่ Evo Entertainment นะผม ขอลองครับหนึ่งสักประมาณห้าสิบไม้เดี๋ยวไปเลย เพราะคลิปนี้อาจจะยาวเกินไปถ้าเรายังเล่นต่ออยู่ วัดหน้าตาหมูบาดเลยวะ อ่ะ จัดไป หนึ่งร้อยไม้แบบร้อมๆหนึ่งร้อยไม้พอ เกมแบบนี้นะดูดูทรงแล้วน่าจะเป็น feeling แบบว่า พวกเอ่อ Sweet Bonanza อะไรอย่างเงี้ยผมซึ่งแม่งไม่ถูกโฉลกกูซะด้วยดิ แล้วเมื่อไหร่มันจะแตกเนี่ย หรือกูต้องคลิกอะไรยังไง เออแต่ว่ามันมี scatter ขึ้นแบบชัดเจนอ่ะอันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะแตกอ่ะ เมื่อไหร่มันจะเข้าเนี่ยอุ้ยเข้าอุ้ยเข้าทีนึงเข้าหนักเลยนะ แต่กว่าจะเข้าทีนึงนี่นานอยู่นะ ยังไงฮะพี่บ่าว ว่าไงครับไม่เห็นจะเข้าอะไรเลย อ๋อนี่ไงเป็นรายจ่ายแบบไปทางซ้ายนะ แต่มึงทำสวยๆไม่ได้เหรอวะมันดูยากชิบหายเลย โอ้ รับแค่สองแถวแรกพออุ้ยยังไง อืม เข้ายากอยู่นะเอาจริงๆคุณผู้ชม เกมจ่ายไม่รัว แต่อาจจะเข้า scatter ง่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไหนอะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอ้ยนี่ไงติดวายอุ้ยทั้งแผงสามสิบหกบาทเองเหรอ น้อยไปไหม คือช่วงนี้เรื่องอะไรก็ไม่เข้ามือจริงครับไม่ว่าจะเป็น Pocket Game Pragmatic หรือว่าจะเป็น Evo นะครับผม ก็ไม่เข้าเลย ไม่เข้าจริงๆอ่ะเล่นยังไงก็ไม่เข้าไม่ชนะไม่บวกไม่ไม่อะไรเลย เริ่มเริ่มแบบพอมันเสียเยอะก็เริ่มแบบเฉยชา <laughs> เริ่มชินเหมือนที่บอกในคลิปเมื่อก่อนนะผมคลิปก่อนนะว่าแบบเออเสียอีกแล้วเหรออ๋อเออ ประมาณนี้ครับไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เศร้ามากแล้วหลังๆโอ้โห มันไม่แตกแล้วมันก็ง่วงนอนนะ มันแตกแล้วมันก็ง่วงอ่ะมันก็ เบื่อ อีโวมีเกมไหนซื้อ free spin ได้ไหมคุณผู้ชม ผมได้คำถามสำหรับคลิปนี้แล้ว ให้คุณผู้ชมนะครับผมนะ บอกผมว่าเกมไหนในค่าย EVO ซื้อได้หรือไม่ได้ครับผมนะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะ นี่คือคำถามนะคำถามของคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวเราประกาศผลพร้อมกันในคลิปต่อไปครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ผมจะแจกเฉพาะคนที่กดไลค์เท่านั้นนะบอกก่อน ใครไม่กดไลค์คือหมดสิทธิ์ ไอ้เหี้ยแม่งไม่เข้าเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้ เฮียเอ้ยเกมมันเคี้ยไปบางทีใครจะอยู่ก็อยู่ไอ้สัตว์ไก่ปูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอดีกว่าไม่ไหวเล่นยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับผม EVO นะ หาเกมที่มันมี free spin มาเล่นกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวก็คลิปนี้ก็คงจะเพียงพอเท่านี้ครับผมผมอันนี้ผมเข้าไปเช็คดูเฉยเห็นหน้าเกมมันสวยดี โอ้โหไปไกลส้นตีนเลยเฮียลายของดูยากชิบหาย โอเค <laughs> ไปดีกว่านะครับผมนะอย่าลืมนะครับผมนะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย